มัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย วันนี้จะเป็นบทที่ สิบหก นะคะ มคฺคารมฺมณติกะ ปฐมบท มคฺคารมณธรรมา เอาใหม่นะคะ ปฐมบท มคฺคารมณาธรรมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีอารมณ์เป็นมรรคอย่างเดียว หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่กระทำมรรคให้เป็นอารมณ์มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่มโนทวารวชนะจิตหนึ่ง มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ กุศลอภิญญาจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบสาม เว้นวิรตี อัปปมัญญา ของพระโสดาบันบุคคล ที่กระทำโสดาปัตติมรรคให้เป็นอารมณ์ มโนทวารวชนะจิตหนึ่ง มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ กุศลอภิญญาจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบสาม เว้นวิรตีอัปปมัญญา ของพระสกทาคามีบุคคล ที่กระทำโสดาปัตติมรรคและสกทาคามิมรรคให้เป็นอารมณ์ มโนทวารวชนะจิตหนึ่ง มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ กุศลอภิญญาจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบสาม เว้นวิรตีอัปปมัญญาของพระอนาคามีบุคคล ที่กระทำโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค และอนาคามิมรรคให้เป็นอารมณ์ มโนทวารวชนะจิตหนึ่ง มหากิริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ กิริยาอภิญญาจิตหนึ่ง เจตสิกสามสิบสาม เว้นอัปปมัญญาของพระอรหันตบุคคลที่กระทำมรรคทั้งสี่ให้เป็นอารมณ์ วงเล็บมคฺคารมณจิตสิบเอ็ด เจตสิกสามสิบสาม ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้สัจจะได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง สัจจะหนึ่ง ขันธ์สี่คือในเจตสิกสามสิบสามนั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือสามสิบเอ็ดเป็นสังขารขันธ์ มัคคา มคฺคารมณจิตสิบเอ็ดเป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคือมคฺคารมณจิตเป็นมนายตนะ เอาใหม่นะคะ มคฺคารมณจิตสิบเอ็ดเป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบสามเป็นธรรมายตนะ ธาตุสองคือมคฺคารมณจิตสิบเอ็ดเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามสิบสามเป็นธรรมธาตุ สัจจะหนึ่งคือมคฺคารมณจิตสิบเอ็ด เจตสิกสามสิบสามเป็นทุกขสัจ ทุติยบทมัคคะเหตุกาธรรมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีเหตุคือองค์มรรคแปด หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่มีเหตุซึ่งประกอบด้วยมรรค หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่มีเหตุซึ่งตั้งอยู่แล้วในมรรคมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่มรรคจิตสี่เจตสิกยี่สิบแปด เว้นองค์มรรคแปดตามนัยที่หนึ่ง มรรคจิตสี่เจตสิกสามสิบสี่เว้นอโลภะอโทสะตามนัยที่สอง มรรคจิตสี่เจตสิกสามสิบห้าเว้นปัญญาตามนัยที่สาม ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้ว ได้ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองสัจจะหนึ่ง ขันธ์สี่คือในเจตสิกสามสิบหกนั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือสามสิบสี่เป็นสังขารขันธ์ มรรคจิตสี่เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคือมรรคจิตสี่เป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบหกเป็นธรรมายตนะ ธาตุสองคือ <coughs> มรรคจิตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามสิบหกเป็นธรรมธาตุ สัจจะหนึ่งคือมรรคจิตแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ มรรค จิตตุบาทที่เหลือยี่สิบเก้าเป็นสัจจะวิมุตติ ตติยบทนะคะ มัคคาธิปติโนธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีปัจจัยเป็นอารัมมณาธิบดีคือมรรค หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่มีปัจจัยเป็นสหชาตาธิบดี คือมรรค หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่สหชาตาธิปติปัจจัย คือมรรคนั่นเองมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกสามสิบสามเว้นวิรตีอัปปมัญญา ของพระโสดาบันที่กระทำโสดาปัตติมรรคให้เป็นอารมณ์ โดยความเป็นอธิบดี มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกสามสิบสามเว้นวิรตีอัปปมัญญา ของพระสกทาคามิบุคคลที่กระทำสกทาคามิมรรคให้เป็นอารมณ์ โดยความเป็นอธิบดี มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกสามสิบสามเว้นวิรตีอัปปมัญญาของพระอนาคามีบุคคลที่กระทำอนาคามิมรรคให้เป็นอารมณ์ โดยความเป็นอธิบดี มหากิริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่เจตสิกสามสิบสามเว้นอัปปมัญญาของพระอรหันตบุคคล ที่ กระทำ ที่กระทำนะคะ ที่กระทำ อรหัตตมรรคให้เป็นอารมณ์ โดยความเป็นอธิบดี ตามนัยที่หนึ่ง มรรคจิตสี่ เจตสิกสามสิบห้า เว้นวิร เว้น เว้นวิริยะในขณะที่วิริยะเป็นอธิบดี หรือเว้นปัญญาในขณะที่ปัญญาเป็นอธิบดี ตามนัยที่สอง วิริยะเจตสิกและปัญญาเจตสิกในขณะที่เป็นอธิบดี ตามนัยที่สาม มัคคาธิปติจิตสิบสอง เจตสิกสามสิบหก ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์สี่ อายตนะสองธาตุสองสัจจะสอง ขันธ์สี่คือในเจตสิกสามสิบหกนั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือสามสิบสี่เป็นสังขารขันธ์ มัคคาธิปติสิบสองเป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสิบสอง มัคคาธิปติสิบสอง มัคคาธิปติจิตสิบสอง เป็นมนายตนะเจตสิกสามสิบหก เป็นธรรมายตนะ ธาตุสองคือมัคคาธิปติสิบสอง เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามสิบหก เป็นธรรมธาตุ สัจจะสองคือโลกิยะมัคคาธิปติจิตแปด เจตสิกสามสิบสาม เป็นทุกขสัจ องค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมัคคจิตสี่เป็นมรรคสัจ มัคคจิตตุบาทที่เหลือยี่สิบเก้าเป็นสัจจะวิมุตติ อกุศลจิตสิบสอง อเหตุกจิตสิบเจ็ด เว้นมโนทวารวชนะจิตหนึ่ง มหากุศลญาณวิปยุตตจิตสี่ มหาวิปากจิตแปด มหากิริยาญาณวิปยุตตจิตสี่ รูปาวจระจิตสิบห้า เว้นอภิญญาจิตสอง อรูปาวจระจิตสิบสอง ผลจิตสี่ เจตสิกห้าสิบสอง ที่ไม่มีอารมณ์เป็นมรรคโดยแน่นอน และมโนทวารวัชนะจิตหนึ่ง มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ มหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ อภิญญาจิตสอง เจตสิกสามสิบแปด ในขณะที่ไม่ได้กระทำมรรคให้เป็นอารมณ์ รูปยี่สิบแปด นิพพานเป็นติกะวิมุตติ ติกะนี้ชื่อว่าอธิรัฐนามติกะ เพราะอาศัยคำว่ามัคคารมณะที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ และชื่อว่าสัปปเทสติกะ เพราะแสดงปรมัตถธรรมไม่หมดยังมีเหลืออยู่ ที่เหลือเนี่ยค่ะ ที่จะเป็นติกะวิมุตติ